สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม shizu maze ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ผมจะมาเล่นด่านอัปเดตใหม่ครับ มีชื่อว่า Hall of Fame ครับผม ถ้าคุณผู้ชมเล่นผ่านก็จะได้รับตะเกียงมาใช้ด้วยนะครับ วิธีการไปนะครับ ให้คุณผู้ชมหันมาทางนี้เลยครับ จะมีคำว่า Hall of Fame Event ครับผมปึ๊บเราโหลดสักครู่ครับ ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ ลักษณะฉากจะเป็นธีมแนวเมืองใต้น้ำครับผม ธีมนี้ผมรู้สึกว่าชอบเลยครับ มันเป็นโทนสีฟ้าด้วย มุมนี้ก็สวยดีนะ เกมเริ่มแล้วนะครับ ผมใช้เป็นตะเกียงเกชาละกันครับ เน้นความกว้างไปเลย เขาให้คุณผู้ชมตามหาฟองน้ำทั้งหมด หกสิบ อันครับผม แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้น safe zone จะเป็นสาหร่ายกับตู้นะครับ อันนี้เป็นสาหร่ายนะครับ
โอเค
ไล่เก็บเลยครับช่วงแรก พยายามเช็คให้ทั่วเลยนะครับ เขาจะไม่บอกจำนวนครับผม ตรงนี้หนึ่งอัน ชิดไปเลย เพลงผมทำให้นึกถึงหนังในสมัยก่อนเลยครับ เป็นหนังแนวนักรบ เพลงดูเศร้านะครับ ผมก็จะเบี่ยงซ้ายไปเรื่อยๆเลยนะครับ รู้สึกว่าฝั่งนี้จะมีจุดเนียนเยอะมาก เดี๋ยวใช้พลังงานก่อนนะ เดี๋ยวศัตรูมาเดี๋ยววิ่งหนีไม่ทันครับผม ตรงนี้จะมีสองอัน ตีโค้งไปเลยครับ ตรงนี้อันหนึ่ง ไล่เช็คกันต่อเลย เหมือนได้ยินเสียงแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นเสียงเพลงประกอบ จุดเนียนหนึ่งอันครับผม โอ้ ตรงนี้ด้วยแย่ละ ปึ๊บ คือถ้าเข้ามาใกล้มันจะร้องเพลงครับผม ตัวละครที่เป็นผีนะ โอ้เนียนๆครับผม โอเค ใช้พลังงานก่อนนะครับ หนึ่งอัน ตีโค้ง ชิดซ้ายกันต่อเลยนะครับ ปึ๊บ ไม่ต้องกังวลครับยังไงต้องเจอศัตรูอยู่ดีครับเพราะว่าทางมันเป็น เส้นเส้นเดียวเลยครับเป็นทางตรงเลย โอเคไม่มีพลาดนะถ้าพลาดก็ต้องเสียเวลากลับมาหาใหม่ รึบ โอ้ย ไม่น่าลังเลเลย โอ้ยมันติดตรงนี้ไม่ได้เร็วเข้า อุ้ยรอให้มันติดโชคดีไปแต่มันยังตามไม่หยุดเลย ต้องไงก็ต้องเข้าพุ่มไม้ โว้ โอ้ย เสียเหมือนกันนะ ผมอยากให้สนไปมากกว่า safe zone ผมบอกก่อนนะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ต้องอาศัยการจูนแล้วก็แอบดีๆครับผม มันอยู่ที่มุมครับมุม ที่ตัวละครจะโจมตีเข้ามาใน safe zone ครับ แล้วเก็บกันต่อครับตรงนี้ แอบ กลางๆว้าเออ อย่าไปมองมันโอเค จบไปแล้วครับ เป็นจุดที่ระแวงมากๆ แต่ผมเชื่อว่าถ้ามันเข้ามาแล้วไม่โดนเชสตีมก็รอดแล้วล่ะครับ เก็บไม่ครบแน่เลยครับรอบนี้ เหมือนวิ่งเกินไปเยอะด้วย นี่เพิ่งครึ่งทางครับผมจำมุมนี้ได้ ยัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย ตรงนี้หนึ่งลูก ตรงข้ามนะครับ ให้แอบประมาณนี้ครับช่วงช่วงนี้กำลังดีอย่าออกไปตรงนี้ครับผม ต้องพยายามจำจุดจะช่วยได้เยอะเลย อันนี้จุดนี้แล้วก็อันนี้อันนึงครับนี่ผมจำได้พลาดบ่อยมาก โอเค ครบนะ ไปต่อ ปึ๊บ อันนี้ทางตันแล้วนะครับจำได้ลักษณะมันจะเป็นเนินขึ้นไป อันนี้ safe zone สุดท้ายแล้วนะครับ ปึ๊บ เสียงเพลงนะครับเพลงในเกม สองลูกสุดท้ายครับผม มาดูกันว่าจะครบไหม นี่เป็นฉากนึกถึงเรือจมเลยนะครับในหนังเรื่องหนึ่ง โอเคครบ รอบนี้ perfect มีสองตัวนะครับ ตอนนี้ครับวิ่งไปหลบพุ่มไม้ก่อนมันไม่มีครับผม สิบห้าอันนะครับแต่มันจะมองเห็นชัดอยู่ พุ่มไม้เร็ว เข้าไป ใช้พลังงานก่อนนะครับ มาอยู่ที่จังหวะและโอกาสเลยนะ ถ้าฟังเสียงก็ช่วยได้ครับ มาแล้วครับอันแรกสิบห้าอันครับผม หนึ่ง ไปเลย เร็วเข้า โว้ อย่าไปมองมัน โอ้ย เอ้ย โอ้ยมันต้องวนแน่ถ้าไปตรงนั้น ให้ไปก่อนเลยครับ เมื่อกี้อุดหูเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> ไวจริง คือตัวหนึ่งมันจะติดเฮดครับ บทเพลงนี้เหมือนไปกระตุ้นอะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> ความเร็วคูณสองนะครับ อันนี้ก็กดสเต็ปมันวนนะครับอันนี้ผมนึกไปก่อนได้มันลูกหนึ่งแล้ว ทางออกให้ไปตรงลูกตาเลยครับก็คือจุดเริ่มต้นเลย ผมมองว่าหลังๆเกม ที่เขาทำมามันดูลุ้นระทึกมากเลยนะแนวนี้ อันที่สองครับผม กลับกลับเลย กลับเลยพี่ แอบ อุดหูไว้ ไปด้านหน้านะครับเห็นแวบๆอยู่ประมาณนี้เนาะ หรือว่าตะเกียบมันพาหลอนด้วย <laughs> สีชมพูมาเชียว ไปกันต่อ สองอัน อะไรครับเนี่ย เว้ย ไปทางออก ให้เพลงหายก่อนแล้วกันโอเค คือถ้าไม่ซูมมันจะช้าอยู่ ต้องรับมือกับอีกตัวหนึ่งนะครับ อย่าลืมดูลูกแก้วด้วยนะครับ เพิ่งเก็บได้สองอันเอง เหมือนได้ยินเพลงหรือเปล่า โอ้ย โอเค ผู้ไม้ เดี๋ยวไปต่อครับ จำจุด safe zone ไว้ก็พอ โอ้ยตื่นเต้น ใช้ step ตู้หน่อยละกันต้องใช้แล้วมุมนี้ ให้มันวิ่งผ่านสักตัว เพราะตอนนี้ตัวสีฟ้ามันมาทางออกมันต้องมาทางนี้แน่ ถ้า step มันไม่วนนะครับ ถ้ารอเวลาก็เพิ่มขึ้นเนาะ ผมไม่ไม่กังวลเรื่องอันดับหรอกครับ ไม่ได้สาย speedrun อยู่แล้ว <laughs> ไปเลยแล้วกัน เก็บพุ่มไม้ด้านหน้า เอาไปแอบแล้วก็เก็บ ขอบอกกันนะครับ ไม่รู้ได้กี่อันแล้ว ไม่ได้นับ ฟังเสียงไว้ดีๆ มันไปวนตรงไหนเนาะ ลองไปดู โอ้ย น่ากลัวมาก นี่คือ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย <laughs> โอเคผู้ไม้ ผ่านสักตัวหนึ่งก็ดีนะ ขอสักตัวหนึ่งเนี่ยก็ไปต่อแล้วกัน นี่ก็ต้องเจอครับคุณผู้ชม มืดมาก โอเค ไปแล้ว แอบ อย่า ไม่ โอ้ ไปขวาสวย ให้ไปก่อนให้ไปก่อน เดี๋ยวไปเลย ให้เพลงหาย โอเค เอ๊ะสีฟ้ามันต้องไปวนตรงนั้นแน่เลยครับ แต่ล่าใจไม่ได้ครับผม ชาร์จพลังงาน ต้องกลับมาแน่ ถ้าไม่ครบก็อย่าว่ากันนะครับคุณผู้ชม
Okay.
ฟังเสียงเพลงเป็นหลัก ค่อยๆวิ่งสลับกับเดินแล้วกัน อดทนไว้ ทางอีกยาวไกลแค่ไหนครับเนี่ยเอ้ย สวย ทางคุ้นๆนะครับ ไล่เช็คให้ทั่ว หนึ่งอัน แสงอะไรครับเนี่ย ไปเลยไหมอ่ะ โอเคครับผมแต่ว่าได้มาอันเดียวครับไม่น่ารีบออกเลยแสดงว่ามันมีให้เก็บอีกนะครับตัวนี้จะเป็นแสงสีแดง กลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับตะเกียงในด่าน Hall of Fame ครับอันนี้คือ Object แรกครับผม คือ Object สองถ้าจะได้อีกตะเกียงหนึ่งครับคุณผู้ชมจะต้องเก็บลูกแก้วให้ครบทั้งสิบห้าลูกแล้วก็ไปทางเมื่อกี้เลยแต่รอบที่ผมเล่นคือตื่นเต้นแล้วก็กลัวมากครับแล้วก็กลัวพลาดก็เลยจบแบบ safe ก่อนละกันครับก็ได้ตะเกียงนี้มาอันเดียวเนาะคุณผู้ชมสนใจก็มาลองเล่นได้ครับเดี๋ยวผมอาจจะไปลองเล่นอีกทีนึงละกันในระดับยาก ถือว่าเป็น map ที่มีความท้าทายแล้วก็ลุ้นนะ เป็น map ที่ลุ้นจริงๆที่คือผมอุดหูเลยครับผมไว้เราดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม Shizu Maze ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ